สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เรามาเจอกันนะคะ นักเรียนน่ารักมากเลยนะคะ เช้าขึ้นมานะคะ เราจะก่อนที่จะมาโรงเรียน เราอยู่ที่บ้านนะคะ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่อาบน้ำแต่งตัวนะคะ ที่สำคัญที่สุดนักเรียนต้องทำไมคะแปรงฟัน แปรงสิแปรงแปรงฟัน ฟันหนูสวยสะอาดดี แปรงขึ้นแปรงลงทุกซี่สะอาดดีเมื่อหนูแปรงฟัน อ่านะคะ แปรงฟันเสร็จแล้ว อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยให้คุณพ่อคุณแม่ มาส่งนะคะ มาส่งที่โรงเรียน พอคุณพ่อคุณแม่ส่งแล้ว นักเรียนก็ต้องสวัสดีครับ สวัสดีค่ะกับผู้ปกครองด้วยนะคะ และนักเรียนก็เดินมาจะมีจุดคัดกรอง ก็จะมีคุณครูนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยสวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณครูด้วย และนักเรียนก็เดินมา ถือรองเท้ามานะคะ แล้วก็รองเท้าวางลงเมื่อเจอคุณครูท่านใดก็แล้วแต่ไอ้นักเรียนเนี่ยสวัสดีด้วยนะคะ แล้วมาถึงหน้าห้องครูซิ้มครูซิ้มจะรอนักเรียนน่ารักนะคะ ให้มาเจอกัน แล้วเราก็กล่าวคำว่าสวัสดี แล้วคุณครูก็จะบอกให้นักเรียนเนี่ยถือรองเท้ามาวางไว้ตามสัญลักษณ์ของตัวเองนะคะ เมื่อเอาเอารองเท้าวางตามสัญลักษณ์ตัวเองแล้วให้กระเป๋าไปวางไว้ ที่คุณครูจัดให้นะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนน่ะมานั่งนะคะ มานั่งตามสัญลักษณ์ตัวเองที่คุณครูจัดไว้ให้ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงโควิด จะต้องให้นักเรียนเนี้ยนั่งห่างกันนะคะ แต่ข้อสำคัญคือต้องนั่งสัญลักษณ์ของตัวเองนะคะ แล้วเราก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการเรียนการสอน แต่ตอนเช้านะคะ เรายังไม่สอนเราจะต้องทำกิจกรรมร่วมกันก็คือหนึ่งเคารพธงชาติร้องเพลงชาติให้ได้นะคะที่สองต้องสวดมนต์นะคะ อันที่สามนะคะ นักเรียนก็ต้องท่องคำปฏิญาณตนของนักเรียนให้ได้ เด็กทุกคนนะคะจะต้องทำตามทุกๆวันแบบนี้ นักเรียนก็จะเป็นเด็กที่เก่ง และก็เป็นเด็กที่น่ารักของคุณครูซิ้มด้วยนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะทำกิจกรรมกันใหม่นะคะ โดยที่เราใช้ของจริงเลยค่ะ ขอจบแค่นี้นะคะ